โหมดต่อไป Knock Off
สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วใน Garticphone และครั้งนี้เราอยู่ในโหมด Knock Off โหมดที่เราต้องวาดตามต่อๆกันมาและใครจะวาดเพี้ยนที่สุด เริ่มแรกลุงพีได้วาดรูปภาพของตัวเองที่บรรยายความหิวโหยณเวลานี้ผมหิวแฮมเบอร์เกอร์
วาดตามความรู้สึกล้วนๆโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ให้จำแล้วก็วาดต่อด้วย
จากรูปภาพที่เราเห็นนั้นลุงพีก็ต้องวาดตามให้เหมือนที่สุดเท่าที่จำได้และคนต่อๆไปเขาจะได้วาดตามรูปภาพที่เขาเห็นไม่รู้ว่าเขาจะเห็นเป็นรูปภาพอะไรแต่ตอนนี้ลุงพีก็วาดตามสุดความสามารถ
โอ้โห แหมนี่อย่างง่ายเลยล่ะโอเค
ดูเหมือนว่ารูปภาพนี้จะเป็นรูปภาพลุงพีเจอเพชร
เฮ้ยเรามีเวลาติดเดียวเลยนะ เดี๋ยวเวลาเฮ้ยเดี๋ยว
เวลาอย่างไว
ไม่ทันไรด้วยเวลาที่กระชั้นชิดรูปภาพจึงเปลี่ยนเป็นกล้วยส้มแอปเปิลและองุ่น
อะไรนะโอ้ สมองคนเราจำไม่ได้แล้วเหรอไม่คิดว่าเวลามันจะเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ไม่นะลุงพีจะวาดทันหรือเปล่า
เฮ้ยคุณพระช่วย อะไรวะเนี่ย
ดูเหมือนว่าระยะเวลาที่ถูกลดลงมาเร็วมากรูปภาพถูกแปรสภาพมาเป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าโจทย์จะเป็นเช่นไรกัน
เฮ้ยเดี๋ยวสิ โอ้โห
และนี่คือรูปภาพที่ลุงพีได้รับและต้องวาดต่อภายในเวลาที่กำหนด
โอ้ย เดี๋ยวสิ เข้าใจผิดแน่นอน อะไรวะเนี่ย
ภาพสุดท้ายสุดจะบรรยายไม่รู้ว่าโจทย์ที่แท้จริงเป็นเช่นไรกัน
รีบไปไหนอ่ะ
จบเกมถึงเวลาที่เราจะรับชมแล้วว่าโจทย์ที่แท้จริงเป็นเช่นไร
ผมหิว อธิบายไงอธิบาย เฮ้ยตามบีฟ แต่ไม่มีแฮมเบอร์เกอร์
วาดไม่ทันด้วย
เอออันนี้ตัดมาเหลือแต่โลโก้
โอ้ย
อันนี้ก็อย่าเนี่ยตามบีฟ
โอ้หนวดห่างเลย
ตามบีฟอันนี้ตามบีฟ
ถือว่ารูปภาพนี้ผิดเพี้ยนไปจากเดิมอย่างมากมีแค่แว่นตากับหนวดเท่านั้น
แอปเปิลมะละกอกล้วยวัด เองนี่เองเหรอ
มีสลับที่ด้วย
มีเนี่ยไอ้บ้านี่แล้วด้วยความทรงจำแบบผมอันมีอันน้อยนิดเนี่ย
แล้วดูนะครับมันมีคนทำสิ่งที่เรียกว่าเปลี่ยน position
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
แล้วคือ
มันว่า
เอาว่ะ
โอ้ วาดว่าดีกว่าคนเวลาเยอะอีก
ดูเหมือนว่าภาพนี้จะใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุดเหลือเพียงแค่องุ่นเท่านั้น
ว่าแล้ว เขาต้องเฟรดดี้มาคิรี่คนนี้เอ้ย <laughs> เอ้ย เอาละ
โอน
เริ่ม เริ่ม <laughs>
โอเคโหนี่เอง
บีบมันเริ่มเปลี่ยน ผมก็นึกว่าโจร
ผมนึกว่าสเกลในทีมบอล
ภาพนี้ต้นฉบับคือเฟรดดี้เมอร์คิวรีแต่ผิดเพี้ยนกลายเป็นสเกล
คนเปลี่ยนบีบแห่งปี
โอ้โหอาซิกอะไรของเธอเนี่ย
น้องจำไม่ได้อะ
พอเองมีเวลาวาดเยอะนี่เองวาดอะไรของเองวะฮะ
ตามกันมา
ผมน่าจะแปลก
ตีศูนย์ยังอยู่ตีศูนย์ยังอยู่โอเค เอาตีศูนย์หาย
อะไรเนี่ย
ตีศูนย์หาย ดูของฉันแห้งตาย
ต้นฉบับภาพนี้บ้านท่ามกลางทะเลผิดเพี้ยนกลายเป็นคนตาย
อะไรอะและทาทุย
ครอบครัวตัวจีนของใจกับโลก
โอ้โหรู้เลย
แล้ว
เหลือแต่หนู
เดี๋ยวบีบนี้มันเปลี่ยนบีบตอนไหนวะมีคนเปลี่ยนบีบไปเนี่ย
เดี๋ยวทำไมผมไม่มีวาดหนูอะ
ว่าเอ็ม เอง เปลี่ยนบีบ มาเนี่ย โอ้ ดักพอหมดเลย
กลายเป็นกันดั้มได้ไงวะ
ต้นฉบับภาพนี้คือรัฐทุยผิดเพี้ยนกลายเป็นพ่อมด
อันนี้รู้โอเคบีบตามๆกันมาใกล้ๆเคียงกันใกล้ๆเคียงกัน
โอ้ย
ใกล้เคียงมากครับ
เฮ้ยนี่
ไม่ได้ด่า
<laughs> อ้าวเรียบร้อย
มันเริ่มที่คนแบบนี้
โอ้ยความสิ้นหวังของมวลมนุษยชาติ
เยี่ยม
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
ผมได้บีบพี่มา
ภาพนี้ถือว่าผิดเพี้ยนแตกต่างจากเดิมไปอย่างมากเหลือเพียงแค่หัวเท่านั้น
โอเค
คำนี้ไม่อยากจะพูดวาดไม่ทัน โหต่อจากอันนี้เลย
เฮ้ย
โอเค
เพชรหาย
เข้าใจ <laughs>
อะไรเนี่ยเปลี่ยนบีบ
กลายเป็นซองเฉยเลย
ไม่ต้องให้ผมต้องบรรยายแล้วล่ะครับมันผิดเพี้ยนมากจริงๆและรอบที่2ครั้งนี้เรากลับมาเล่นโหมด normal อีกครั้ง
โอเค หิวอ่ะส่วนใหญ่ผมจะเป็นของกินอะ <laughs> ไข่ของไข่ ผมอยากรู้เหลือเกินไข่ ผมวาดไม่เป็น <laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วย ผมตกมาตายช่วยด้วย
ไม่อยากจะเชื่อว่านี่โจทย์อะไรกัน
<laughs> ผมอยากเห็นคนเขียนจริงๆ
ใช่ครับลุงพีผมก็อยากรู้เหมือนกัน
อะไรวะเนี่ย อะไรจุดทศนิยมแล้วเนี่ย
จากภาพที่เห็นลุงพีจึงตอบไปแบบนี้
โอ้ วาดไม่เก่งอ่ะ
นี่ขนาดวาดไม่เก่งยังน่ารักเลย
เมื่อกี้ตอนกำหนดโจทย์น้องเขียนอะไรก็ไม่รู้
เธอหรือเปล่าเนี่ยเธอหรือเปล่าเนี่ยใช่เธอหรือเปล่าเนี่ยใช่เธอหรือเปล่าเนี่ยสิ่งที่ฉันเจอเนี่ยใช่เธอหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย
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 ไม่รู้ว่าโจทย์ที่แท้จริงคืออะไรแต่ลุงพีตอบไปว่าหมาป่าเลือดกำเดาไหลถือทิชชู่
เฮ้ยโอ้โหใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า อ่ะ
โจทย์ที่ได้รับมาคือความรักดูซิว่าคนต่อไปเขาจะเข้าใจที่ลุงพีสื่อหรือไม่
น้องเอง
อะไรอ่ะ อะไรวะ อะไรวะ เออ
โจทย์ที่แท้จริงคืออะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆลุงพีพิมพ์ไปแล้วว่ายิงปืนขึ้นฟ้า
ดูคุณดูนะผมอยากเห็นหน้าคนเขียนมากเหลือเกินผมเล็งไว้แล้วผมเล็งไว้แล้วเริ่ม ดูผมนะข้าวขาหมูไงผมหิว
เริ่มจากคนนี้เอง
อุ้ย
ยังตามมันอยู่ ข้าวขาหมู ข้าวขาเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะครับผมไม่เพี้ยนครับ อันเนี้ยเฮ้ย ไม่เพี้ยนไม่เพี้ยนข้าวหน้าแกง ป้า ต่อไปโจทย์คุณเลยเนี่ย เจ้าหมาจู
หมาจูจริงว่ะ
เจ้าหมาจู แกเองเหรอหมาน่ารักเนี่ย ใช่ก็เนี่ยบักบักคาวาอิ น้องหมาน่ารักกุ้งกิ้งเอ๋ยเอ๋ยยังได้อยู่ยังอยู่เขาเรียกว่ายังอยู่ใน อะไรวะ หมาหมอนข้างวัดเตวต่อไปครับ น้องโฟถือปืนยาย ยาย ท่านโฟถือชื่อปืนชี้ขึ้นฟ้านี่ไงผมได้บีบมาแบบนี้ ยิงปืนขึ้นฟ้ามันอยู่ไอ้นี่ไงมันผิดเพี้ยน
ใส่ชื่อ
อ่ะน่าเห็นไหมบีบมันผิดเพี้ยนเนี่ยอย่างน้อยมันก็
ถือว่าภาพนี้ใกล้เคียงกับต้นฉบับเพราะว่ามีปืนเหลืออยู่
อ่ะกับมือทงทง
เอ๊ะจำได้ว่าไม่ว่ามันไม่มี
หมาป่าเลือกกันอ๋อมันมาจากอันนี้เหรอบีบคุณโอ้ หมาป่าโดนซัดหน้า คุณไปแค้นใครมาด้วย
ถือว่าภาพนี้เพี้ยนไปอย่างมากต้นฉบับคือควายกลายเป็นหมาป่าโดนซัดหน้า
หมาขี่นี่
มาเป็นคีเมล่าเลย
หมาขี่หมีขี่นก แอนิมอล คนนี้มาจบอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้นี่เอง
แอนิมอลพิก จบละ หมู เพี้ยน
แมะ
แมะ ต้มสีฟ้า
อะไรวะ
เธอเองเหรอ เธอเองเหรอ โถ่เอ้ยมันผิดเพี้ยนที่นี่แหละในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
ลุง
โทษผมไม่รู้ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะในน้ำเอ้ยเอ้ย มันผิดคนที่คนตั้งเขียนว่าส้มสีฟ้าแหละ
แล้วเขาเป็นคนตั้งโจทย์เขาผิดตรงไหนเนี่ย
ผมไม่รู้ว่า
โจทย์ที่แท้จริงคือส้มสีฟ้ากลายเป็นในน้ำมีปลาในนามีข้าว
โจทย์อะไรเนี่ย I love you เฮ้ย
มันมาแค่นี้นี่เอง
ทำไมวะ โอ้โห น่ารักเลยนะ เออ คุณถือว่า คนถือหอคืออะไร อะไรคือคนถือหอ
น้องพิมพ์ไม่ทันอ่ะจะพิมพ์ว่าคนถือหัวใจมันพิมพ์ไม่ทัน
เห็นไหมไม่อยู่สี่ตัวอักษรนะ LOVE ไงเลิฟ
อ๋อ
ไม่อยากเชื่อว่าจะเพี้ยนขนาดนี้ เอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ GarticPhone คงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างข้างๆนี้เลย และพบกันใหม่ครั้งต่อไป บ๊ายบายครับ